นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
น้ำไหลไฟสว่างทางดีมีอาชีพมีรายได้กลายเป็นสุขทุกปัญหาได้รับการแก้ไขโปรดเลือกทีมโนนสวรรค์พัฒนาคิดใหม่ทำใหม่พัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสหัวใจคือประชาชนโปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีเป็นนายกอบตโนนสวรรค์โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโนนสวรรค์ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์คนใหม่โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีโปรดกาเบอร์หนึ่ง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 ในนามทีมโนนสวรรค์พัฒนาคิดใหม่ทำใหม่พัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสหัวใจคือประชาชนโปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีเป็นนายกอบตโนนสวรรค์คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่ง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 ทีมโนนสวรรค์พัฒนานำทีมโดยนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์เบอร์หนึ่ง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 
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนด
พีร้อมทีมงานผู้บริหารมืออาชีพที่พร้อมจะเข้าไปดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอบตโนนสวรรค์นายเริ่มทองแผ่นเป็นรองนายกนายอัฐกิจผลเพิ่มเป็นรองนายกนายนิยมทองเฟืองหรือครูนิยมเป็นเลขานุการคิดใหม่ทำใหม่พัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสหัวใจคือประชาชนโนนสวรรค์นโยบาย หนึ่ง การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีอาชีพมีรายได้กายใจเป็นสุขทุกปัญหาได้รับการแก้ไข หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและปรับปรุงซ่อมแซมสาธารณูปโภคเช่นถนนในชุมชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ถนนเพื่อการเกษตร ขยายผิวจราจรเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ป้ายบอกทาง ระบบระบายน้ำ สะพาน ฝายคอนกรีต ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ขยายเขตไฟฟ้า ระบบประปา หนึ่งจุดสอง สนับสนุนส่งเสริมมาตรการรักษาความสะอาดของถนน ทางเดิน แม่น้ำ ห้วย หนอง แหล่งน้ำ และที่สาธารณะ รวมทั้งการกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลให้ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมจัดทำพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เช่น ขุดเจาะบาดาลเพื่อการเกษตร ชลประทาน ระบบท่อ สระเก็บน้ำในแปลงนา สอง ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมมือร่วมใจต้านภัยโควิด สองจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนมาตรการป้องกันโรคและระงับโรคติดต่ออันตราย โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรคไข้เลือดออก สองจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุนการเล่นกีฬา การออกกำลังกายครอบคลุมทุกช่วงวัย เด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สองจุดสาม ส่งเสริมการอนุรักษ์และฟื้นฟูดูแลแหล่งน้ำ ป่าชุมชน รวมทั้งพัฒนาปรับปรุงทัศนียภาพ ปรับปรุงภูมิทัศน์ข้างถนนให้สวยงาม สาม ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สามจุดหนึ่ง ส่งเสริมด้านการศึกษา การเรียนรู้ในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนให้มีการศึกษาอย่างทั่วถึง สามจุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ พัฒนาเด็กเล็กให้มีคุณภาพ ตามแนวทางที่เสนอแนะจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สามจุดสาม สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของสถานศึกษาในระบบที่จัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมเยาวชนให้มีพัฒนาการตามวัย เช่น อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม สามจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ ให้คงอยู่สืบไป สี่ ด้านสังคม เศรษฐกิจ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรกเกิดให้ได้รับสวัสดิการ วัยอนุบาลให้ได้รับการพัฒนา วัยเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียม วัยรุ่นให้ได้รับการพัฒนาร่างกายและจิตใจ วัยผู้ใหญ่ให้มีงาน มีรายได้เลี้ยงครอบครัว วัยชราให้ได้รับการดูแลและสงเคราะห์ให้อยู่ดีกินดี สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาด้านอาชีพ แก่กลุ่มสตรีกลุ่มเยาวชนกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาตลาดนัดชุมชนให้สะอาดปลอดภัย เพื่อให้ประชาชนที่มาจำหน่ายและแลกเปลี่ยนสินค้าและผลผลิต สี่จุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์โค กระบือ จัดหาวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ ส่งเสริมสนับสนุนตลาดนัดโคกระบือให้ได้รับการดูแลและควบคุมป้องกันโรคระบาดจากปศุสัตว์ ส สี่จุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการใช้แรงงานในชุมชนสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชน สี่จุดห้า ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารงานอบต.แบบบูรณาการและตามหลักธรรมาธิบาลเน้นความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ สี่จุดหก เสริมสร้างมาตรการการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัยอัคคีภัยและภัยธรรมชาติเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สี่จุดเจ็ด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทีมโนนสวรรค์พัฒนาคิดใหม่ทำใหม่พัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสหัวใจคือประชาชนน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีอาชีพมีรายได้กลายเป็นสุขทุกปัญหาได้รับการแก้ไขโปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีเป็นนายกอบต.โนนสวรรค์คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่ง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 
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน่ะมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
เพื่อร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์นำความเจริญสู่ตำบลโนนสวรรค์บ้านเราพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญโปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีเป็นนายกอบต.โนนสวรรค์คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่ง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 น้ำไหลไฟสว่างทางดีมีอาชีพมีรายได้กลายเป็นสุขทุกปัญหาได้รับการแก้ไขเลือกทีมโนนสวรรค์พัฒนาไม่ผิดหวังเลือกนายกอบต.โนนสวรรค์คนใหม่โปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีโปรดกาเบอร์หนึ่ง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 ขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนและมีความสุขของชาวตำบลโนนสวรรค์โปรดเลือกทีมโนนสวรรค์พัฒนาโปรดเลือกนายทวีศรีหาคำเป็นนายกอบต.โนนสวรรค์คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่ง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 ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลโนนสวรรค์ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางโปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวีเป็นนายกอบต.โนนสวรรค์คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่ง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 
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉัน ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน
ทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อทุกการพัฒนา เพื่อสร้างตำบลโนนสวรรค์ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบ อยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจ และช่วยกันสนับสนุน เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์คนใหม่ โปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวี เป็นนายกอบตโนนสวรรค์คนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์หนึ่งนายทวีศรีหาคำหรือครูทวี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกนายกอบตโนนสวรรค์คนใหม่ โปรดเลือกนายทวีศรีหาคำ หรือครูทวี โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 อุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหา พัฒนาตำบลโนนสวรรค์ พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้น อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตน ไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์คนใหม่ โปรดเลือกนายทวีศรีหาคำหรือครูทวี เป็นนายกอบตโนนสวรรค์คนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกคนดี เลือกทีมงานเด่น โปรดเลือกทีมโนนสวรรค์พัฒนา คิดใหม่ ทำใหม่ พัฒนาทุกด้าน บริหารโปร่งใส หัวใจคือประชาชน เลือกนายทวีศรีหาคำ หรือครูทวี เป็นนายกอบตโนนสวรรค์คนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เข้าคูหา โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์หนึ่ง
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี